มิกหล่อมาก
สุดหล่อครับวันนี้มาในลุคยีนยังไงคะแบบ
ครับ
หนุ่มยีนค่ะ
วันนี้มิกมากับแบรนด์ฮาร่าครับ
เออ
อันนี้เป็น basic ยีนของฮาร่าครับก็จะเป็นแบบทรงสบายๆนะครับผม
เออ
ใส่ match ได้กับเสื้อทุกแบบทุกสไตล์ครับ
อืม เสน่ห์ของฮาร่าค่ะเสน่ห์ของยีนพี่มิกคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของมัน
ที่ผมชอบคือความคลาสสิกครับ
ค่ะ
ความคลาสสิกของฮาร่าที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับผมแล้วก็เวลาเราใส่แล้วเนี่ยเน้นของความสบายความ
อืม
เขาเรียกว่า match กับทุกลุคอันนี้คือเป็นสูตรของฮาร่าเขาคือ ฮาร่าสามารถ match ได้กับ ทุกๆชุดที่เราจะใส่เวลาไปงาน
อ่า
ถ้าเป็นพี่มิกเอง item กันตายถ้าแบบมีกางเกงกับแจ็คเก็ตจะเลือกหยิบอะไรคะถ้าวันนั้นแบบกันตายสุด
มีสองชิ้น
เลือกหยิบกางเกงครับ
ๆเอ
อ่า
เพราะว่าถ้าเราเลือกกางเกงก่อนได้เนี่ยเสื้อก็ไม่ยากแล้ว
อ เออ
อ่า อาจจะใส่เสื้อกล้ามก็ได้
เสื้อก็บางทีก็ไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้
เออ
เออ นี่ล่ะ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 
เราเล่น
เออ
เออ
อาฝากเหมือนสำหรับใครที่รักยีนหรือว่าสนใจในแฟชั่นยีนอะไรอย่างเงี้ยกับงานนี้ค่ะ
ค่ะเออ
ครับผมก็งาน Super Jeans Week 2025 นะครับผมตอนนี้ก็จัดที่ฟิวเจอร์รังสิตนะฮะใครที่สนใจงานนี้นะครับก็มาได้ครับเพราะว่าภายในงานก็จะมีบูธกิจกรรมเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะบูธของฮาร่านะฮะเพราะว่ามีเสื้อซื้อ2แถม1นะครับมีเสื้อกันหนาว
เอา ทะเลขาวมาก
hood แบบราคาพิเศษนะครับรวมไปถึงในบูธก็จะมีลดราคาสูงสุด 30% ด้วยครับฝากด้วยครับ
โอเคอ่ะพี่มิกล่าสุดโดนแซวว่าทะเลสว่างมากทะเลมันขาวขาว
เออ
น้ำมันใสปิ้ง
เออ
เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แสงสวยครับ
ดูน้ำเหรอ
<laughs>
แสงสวยครับแสงสวยแดดมันสะท้อนกับน้ำแล้วผมเด้งขึ้นมามันก็เลย
อ๋อ อ๋
เอ
ทำให้มันขับ
อ
อ
ผิวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ มันไม่ได้เกี่ยวกับbody เราเนาะมันเป็นแค่ธรรมชาติ
ใช่เพราะรูปนั้นไม่ได้ถอดเสื้อ
เออ
เออก็โชว์นิดๆหน่อยๆ
ได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆไหมคะที่พอแบบ
เออ
ลงไปแล้วแบบ
หลายคน
มีครับมี
ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะไปในทิศทางไหนคะ
เออ
ก็เป็นที่ทางชม
เออ
อ่า
เพราะว่าไม่อ่านคอมเมนต์อะไรข้ามไปเลย จริงเหรอเพราะว่าเข้าไปดูมันไม่ได้แบบมีคำนะ
<laughs>
เออ
มันมีแต่ไฟ
เออแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
ก็งงเหมือนกัน <laughs> แต่เขาก็คงชมว่าองค์รวมมันสวย
เออ
มันออกมาดูสว่างสบายตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราสงสัยไหมเราไปทะเลมีน้ำทำไมแต่
มีใครชม
คนคอมเมนต์แต่ไฟ
เออ
ไฟลุกเดือดอะไร
โอ้นั่นน่ะสินะผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> ว่าอันนี้ ผมว่าเขาน่าจะแบบ อยากให้มันร้อนเหมือนอากาศอะไร
อ๋
อ่
อย่างเงี้ย
อ
า
หรือว่าในภาพมันก็ร้อนอยู่
เออ
แล้วตัวมีคิดว่าตัวเองแซ่บพอตัวไหมครับพอถึงส่งไฟคอมเมนต์ให้เราขนาดนั้น
เออ
ก็นิดหน่อยครับ
เออ
เออ
ไม่ตกใช่ไหมสำหรับเราดีกรีในความแซ่บของเรา
มีบ้างครับมีบ้างครับผม
เออ มัน มัน
เออ
ไม่แต่ตอนนี้มัน
พยายามใช้คำให้มันดี
ไม่ใช่ว่าเป็นคนส่งไฟมาใช่ไหม
อ่า แอคหลุมแอคหลุม
เออ
เออพอมันจะเข้าช่วง summer อะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบโปรเจกต์อะไรแบบจะได้เห็นความแซ่บบ้างไหมแบบ
ก็
ร่างทองอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงที่เราลงใน IG อะครับอันนี้มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเราไปถ่ายเซอร์ราวกับพี่ตู้ครับ
เออ เอ
อืม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้ครับจะได้เห็นภาพจริงๆที่จะออกมาว่าแบบมีภาพไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ อ่า
มันจะขนาดไหนคะต้องเตรียมแว่นดำไว้กันแสงความสว่างวับวาบไหมคะ
เออ เออ
คือมันจะพุ่งออกมาจากโทรศัพท์
พุ่งคือน้ำลาย นี่คือน้ำลายหกน้ำลายหกอะไรอย่างงี้เปล่า
เออ
ก็มีภาพที่โอเคแบบมันก็ว่าบีนิดหน่อยด้วยเหมือนกัน
เออ
รุ่นเรา
อะไรเงี้ย
เออ
มีครับเพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นการถ่ายที่มาลดีฟ
อ่า
มันก็ต้องโอเคมันก็ต้องแบบเล่นน้ำก็ต้องมีถอดเสื้อบ้าง
เออ เออ เออ
อุ้ยต้องถอดเสื้อเลยเหรอคะ
อื
กลัวจังเลย
ม
ถ้าคิดว่ามีคืนกำไรให้กับแฟนๆเพราะว่าแบบนานๆทีจะได้เห็นแต่จริงๆแล้วตั้งใจถอดเพื่องานถูกไหม
อ่า
เพื่องานครับ
อ่า
แล้วคืนกำไรด้วยไหม
ก็เต็มที่เพื่อแฟนๆด้วยเหมือนกันนะ
เออ
ในตัวงานกับตัวที่ลงล่าสุดเนี่ย
อันไหน
อันไหนมันเออมัน
เวอร์ชันไหน
แซ่บกว่ากัน
เวอร์ชันไหนคะ
ว่าหรือแค่ในตัว
อันหรืออันนี้แค่เป็นออเดิร์ฟ
เป็นน้ำจิ้ม
ในงานแซ่บกว่าครับ
อ่า
เหงื่อตกเลยนะ
เหงื่อตกแล้ว
เหงื่อตกให้เรานะ
จะมีอะไรเหลือบ้างในงานที่จะลง
อาจจะมีบางชิ้นที่ต้องใส่อยู่ครับ
อ่
อ่า
ก็คือแว่นตา
า
แว่นตา
แว่นตาอันเดียว
หรืออาจจะหมวก
เออ อ่า
อ่า เอออันนี้ก็รอให้เราติดตามกับคอลเลกชันนี้เนาะ
รอติดตามรอติดตามอ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่มิกอัปเดตธุรกิจของเราหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเอ่ยอะไรเอ่ย
อ๋อครับ
เวลามีจำกัดค่ะ
ร้านก๋วย ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ดีครับดีครับก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยแบบให้กระแสตอบรับที่ดีมากมาตลอดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ อาจจะมีการขยับขยายหรืออะไรกำลังดูอยู่ครับไม่แน่อาจจะเป็นที่เขาใหญ่หรือว่าอะไรอย่างนี้ที่เรามีที่อยู่อะไร
อืม ก็คือตอนนี้เล็งจะเปิดสาขาใหม่ใช่ไหมคะ
มีความอยากอยู่ครับมีความอยาก
อืมแต่
เพราะช่วงนี้เขาเป็นห่วงกับเรื่องของเศรษฐกิจการจับจ่าย
พิษเศรษฐกิจ พิษเศรษฐกิจ
อ๋อ
กับการเปิดธุรกิจช่วงนี้
กระทบบ้างไหมคะร้านเรา
ผมว่าผมโชคดีที่ของผมเป็นธุรกิจอาหาร
อืม
คนก็เลยแบบมันเป็นอาหารที่มันต้องทานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของผมมันเป็นอาหารที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
อ่า อ่
อ่า
ใช่ครับมันเป็นอาหารแบบระดับกลางๆก็เลยค่อนข้างที่จะโอเคครับ
า อืม อืมก็คือยอดขายอะไรก็ยังปกติอยู่ไม่ยังไม่ได้มีการลดลงใช่ไหมคะอืม
ก็ยังปกติครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีการใช้โซเชียลมีการไลฟ์อะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะช่วงนี้กระแสไลฟ์กำลังมา
เอาโซเชียลมาช่วย
เออ
ต้องทำด้วยเหมือนกันฮะต้องทำด้วยเหมือนกันครับก็มีแบบมีไลฟ์ชวนแฟนๆหรือลูกค้ามาทานก๋วยเตี๋ยวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะแบบมีโปรโมชั่นสิ้นปีให้กับลูกค้าสำหรับลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าใหม่ที่จะมาทานด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม
เรียกว่าประคองได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้มิกก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับด้าน แต่ว่าคิดว่าคราวนี้เอาอยู่ใช่ไหม
คราวนี้ค่อนข้างวางแผนมาพอสมควรครับแล้วก็จากที่ผ่านมามันก็ยังค่อนข้างดี
อืม อ่า
อย่างที่มองไว้คืออยากได้ทำเลประมาณไหน
ที่มองเอาไว้ณตอนนี้เนี่ย ที่เขาใหญ่ของเรามันมีที่อยู่แล้ว
อ่า
ก็อาจไม่แน่อาจจะเป็นที่นั่น
อ่าก็คือที่มิกเมลเทนไหมคะ
ใช่ครับที่บิ๊กเมาน์เทน
ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเกิดขึ้นที่มิกเมลเทน
อุ้ย
อาจจะนะ
อาจจะเออ
อ่า ไปแวะชิมกันเลยไปดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็แวะด้วย
ใครไปดูคอนเสิร์ตใครไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ไปแวะชิมกัน
เออ
อ่
ได้
เอ
า
ตอนแบบเพื่ออากาศหนาวๆปีใหม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้มันชุ่มๆคอ
อ เออ เออเอออยากมีพ่อค้าหล่อก็ไปที่นั่น
เออ
เดี๋ยวผมรอต้อนรับอยู่ครับ
เอ
อย่างเรื่องที่ concern ในยุคนี้ค่ะการลงธุรกิจใหม่กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ต้องมีการระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะพี่มิก
อ
ระวังเหรอฮะผมว่า
อืม
น่าจะเป็นเรื่องการลงทุนเนี่ยแหละครับ
อืม
ผมว่าอะไรที่มันใหญ่มากอ่ะเราต้องวางแผนดีๆหน่อยครับเพราะว่าเราบางทีเราคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะโอเคไหมมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องค่อยๆค่อยๆศึกษาแล้วค่อยๆทำการบ้านเยอะๆครับ
เออ อืม
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคโอเค
โอเคนะ